ส่วนช่วงนี้ขออนุญาต
ไปไหน เป็นอะไร
ก่อน
บี
พี่ทำอะไรอยู่พี่ทำอะไรอยู่
พี่เมื่อย
กระแต
พี่ทำอะไร
อีกทีนึงให้ท้ายอีกทีนึง
พี่กำลังรำไทเก๊กอยู่
ถูกต้องแล้วครับ ตัดไปหานายต๊อบวุฒินันท์นะครับกับชมรมไทเก๊กที่สวนหลวงร.9เลยครับ
ต้องมีแตงโมหนึ่งลูกแล้วก็ผ่าตรงกลาง
ผู้ชมทางบ้านนะครับ ทำตามไปพร้อมๆกันเลยครับ นี่แหละครับบรรยากาศยามเช้าที่สวนหลวงร.9การรำไท้เก๊กนี่โอ้โห ใช้ความพยายามมากครับ กิจกรรมแบบนี้ สามารถทำให้ แต่ละท่านนี่เขาใช้สมาธิ ดูสิแสงแดดส่องยามเช้า เอาล่ะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ๆชิก ตำไทเก๊กที่ชมรมสวนหลวงร.9นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับอาจารย์เกียงนะครับหรือว่าคนที่นี่เขารู้จักกันในนามว่าเจ๊เกียงนั่นเองครับโอ้โหเห็นบรรยากาศการรำไม่น่าเชื่อนะครับว่าเผลอแค่ 3-4 นาที ผมนี่เหนื่อยขึ้นมาได้เลยฮะ รู้สึกถึงความยากลำบากอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นการฝึกท่าอะไรครับ
อ๋อ อันนี้เป็นมวยของตระกูลซุนนะก็เขาประยุกต์มาเพื่อแข่งขันแล้วก็ออกกำลังกาย
ครับ
เป็นท่ามวยค่ะ
เป็นท่ามวยใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะมีการรำกันเนี่ยเราต้องมีการวอร์มกันฟิตซ้อมก่อนใช่ไหมเราเห็นท่าทางยกแข้งยกขาขึ้นมาต้องแจ้งคุณผู้ชมให้ทราบก่อนนะครับว่านี่คือท่าประจำหรือว่าท่าหลักของเขาอยู่แล้วใช่ไหมอาจจะต้องมียกเท้ายกอะไรขึ้นมาบ้าง
ใช่ค่ะมีทุกมวยค่ะ เพราะว่าตระกูลไทเก๊กนะคะมี4ตระกูล หยางอูซุน
ครับ
แล้วก็เฉิน
อ๋อ
มี4 ตระกูล แต่ที่เห็นทั่วไปที่ลำกันส่วนใหญ่จะเป็นหยาง เป็นตระกูลหยาง แต่วันนี้ลำตระกูลซุน
ครับ นำตระกูลซุนนะที่วันนี้ที่เราโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วที่เห็นนี่โอ้โหสมาชิกส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวนะผมนับอายุก็โอ้โหหลายร้อยนะฮะถ้าส่วนใหญ่น่าจะ60อัพเท่านั้นเลยนะครับ
ค่ะ 60 กว่า ย่าง 70
นะครับอ้าวปกติที่มาที่ไปของการตั้งชมรมไทเก๊กที่สวนหลวงร.9แห่งนี้ผมเห็นสภาพบรรยากาศแล้วเนี่ยนะครับจากดอกไม้นานาพันชนิดเนี่ยที่ถูกยกมาไว้ที่นี่เนี่ยผมขออนุญาตถามนี่ละกันดร.สุนันทา
ค่ะ
ลีเลิศพันธ์คุณผู้ชมครับ ผมไม่น่าเชื่อว่าผมจะได้เจอ ท่านทราบไหมครับว่าเขาคือใครเขาคือเจ้าของยาสีฟันตราดอกบัวคู่ครับโอ้วันนี้ถือว่ามาร่วม การรำไทเก๊กที่ชมรมนี้มานานแล้วหรือยังครับเนี่ย
มานานแล้วค่ะ 10 กว่าปีแล้วค่ะ โอ้ปีหน้านี้ค่ะพศ58นี่ก็จะ20 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ 20 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ 20 ปีค่ะ
สมาชิกที่เห็นนี่ปกติเรามีมากกว่านี้เห็นไหม
มีมากกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้วันจันทร์ก็เลยน้อยหน่อย
อ๋อ แต่ยามเช้าๆก็จะเห็นแต่นี่นะครับสมาชิกที่อยู่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วตอนเช้าๆเนี่ยปกติเรา จะมีการรำไทเก๊กกันบ่อยไหมครับ
ค่ะมีการวอร์มก่อนแล้วก็ไทเก๊กตระกูลหยางตระกูลซุนนะคะแล้วก็มีกระบี่ด้วยมีดาบด้วย
โอ
ของเราก็ลำหลายตระกูลค่ะหลายอย่างนะคะอยู่ในสวนนี้ก็เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ผู้สูงวัยนะคะมาลำออกกำลังกายแล้วก็ได้เพื่อนนะคะมีเพื่อนคุยสนุกสนานแล้วพอลำเสร็จแล้วนะคะก็
้ ครับ
มีน้ำชากาแฟ ก็สนุกสนานกัน
โอ้โห
ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆของผู้สูงวัยค่ะ
ครับโอ้โหนี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสมาชิกที่อยู่ในชมรมนี้แต่ละท่านนี่คนละแวกแถวนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับเราเวสสมุทรปราการมีจากไหนมาไกลๆบ้างไหมครับ
อ่อนนุช
อ่อนนุชโอ้โหอ่อนนุชก็มาถึงนี่เลยนะครับ
ค่ะ
ที่ไหนครับพัฒนาการโอ้โห นี่
ค่ะแล้วก็มีพัฒนาการหลายคนอันนี้ก็คุณทัศนีนะคะนี่แม่คุณกิตศรีภูมิเศรษฐ์นะคะก็มารำที่นี่เหมือนกัน
ครับ อ๋อครับ มาที่นี่โอ้โหนี่สมาชิกชมรมนี่
ค่ะ นี่ ค่ะค่ะเยอะแยะเลย
เป็นเจ้าสัวกันทั้งนั้นเลย
นี่เป็น <laughs> ก็นี่นะคะคือเราตั้งให้กลุ่มเราตั้งให้ว่าเป็นกีหลังวัง
กีหลังวังเหรอครับ
บางทีก็กีหน้าวัง <laughs> ไม่ใช่กีค่ะอันนี้กีค่ะเพราะว่าเป็นคนพูดโผงผางแต่ว่ามีน้ำใจดี
ไม่ใช่โกแต่เป็นกีแล้วนะฮะโอ้ ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อนี่แต่ละท่านแนวหน้านี่ก็ถือว่าเป็นทั้งประธานชมรมไทเก๊กแห่งประเทศไทยด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวผมหามาที่ อาจารย์เกียงหน่อยครับอาจารย์เกียงครับเราเห็น ทักษะของแต่ละท่านเนี่ยถามหน่อยว่าการฝึกซ้อมเนี่ยยากมากน้อยขนาดไหน
ก็แล้วแต่คนนะแต่ถ้าสูงอายุหน่อยก็ยากนะแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นมาฝึก
เส้นมันยึดผมนี่ก็ยังยึดเลยฮะเมื่อกี้ยกไม่ขึ้น
ก็ บางคนมาวันแรกๆ 2-3 วันก็ถอยละ เพราะว่าต้องคลายเส้นก่อน
ครับครับ
นะแล้วอย่างของเราสูงวัยก็รำแบบเพื่อสุขภาพ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกที่ ทำได้ก็มีการแข่งขัน สมาคมไทเก๊กก็มีแข่งขัน ที่ผ่านมาธรรมศาสตร์ครบรอบ 80 ปีก็มีการส่งไปแข่งขัน
ครับ จากที่นี่เลยนะฮะ
จากที่นี่
โอ้
เนี่ยคุณสุนีนะเหรียญทอง
3 เหรียญทองเลยเหรอครับ
ค่ะ
โอ้
<laughs>
เอาละครับ
ก็ช่วยกันติวค่ะเนี่ย
หัวเขียวแข่งจัดด้วยเรา
3-4 คน
โอ
ก็
้
ค่ะแข่ง
น่ารักมากๆเลยเป็นบรรยากาศยามเช้า
ค่ะ
ค่ะ
ที่วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสมาชิกทุกท่านครับอาจารย์เกรียงครับดร.
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นันทาครับโอ้โหได้
แล้วหนุ่มไม่เชิญชวน
มาช่ วยที่จะทำกิจกรรมแบบนี้คุณผู้ชมครับท่านไหนที่สนใจนะครับกิจกรรมการรำไทเก๊กแบบนี้อยู่ในละแวกแถวนี้หรือว่าอยู่ที่อื่นก็ได้มาที่นี่รับรองว่าคุ้มมากๆเลยจะเริ่มตอนกี่โมงนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ จะเริ่มเหรอคะก็ประมาณ6:30
6:30
ค่ะ
มาที่คณะไฉหงค่ะ
ตอนเช้า
คณะไฉหงนะครับสวนหลวงร.9
สวนหลวงร .9 บริเวณราชินีบุปผาลัย
โอเคครับตำแหน่งเสร็จสรรพแล้วนะครับเอาละครับนี่คือบรรยากาศที่นำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันยามเช้ากับการรำไทเก๊กและเป็นบรรยากาศดีๆที่อยากจะฝากบอกต่อไปอย่างทุกท่านนะครับเดี๋ยวช่วงนี้
เหมือนสวรรค์บนดิน
พักกันก่อนสักครู่ครับสำหรับช่วงนี้ฮะผมขอไปรำไทเก๊กกับสวรรค์บนดินกับลุงลุงป้าป้าทุกท่านก่อนนะครับลาไปพร้อมกันเลยครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
สวัสดีครับ
สวัสดี